อืม วันนี้มีลูกค้าโอ้นางมีอีกแล้วโอ้ขายไอติมหนึ่งที่ครับ อ่านี่ไอติมอืมแป๊บนึงนะเนี่ยนี่ไอติมสตรอเบอรี่อ่าเยี่ยมไปเลยขอบคุณอ่ะ อืมเอ๊ะใครเล่นเลย อีเมื่อไหร่จะได้กินไอติมเนี่ย Yes Yes นี่ไปเล่นเกมนี่ It's gaming time นี่ นี่มีอะไรเอ้า โอเคกลับมาแล้ว It's gaming What โอ้เออได้สักโอ้ อันไหนมันจะได้เนี่ย ว้าวได้แล้ว What หึ โอ้กระป๋อง รู้สึกคิดไอเดียอะไรเนี่ย <laughs> นี่ยัง อยากเป็นนักฟุตบอล โอ้โหขา วีโอ้นายไอโก จะเตะมาเลย ขอท่าสวยๆโซ่ ปุ้ม ไอ้ เอ้ยนายปิดไฟให้หน่อยสิ แค่นี้ก็ปิดเองไม่ได้เนาะก็ เหมือนเดิม เออ เออ อ๋อของขวัญเหรอโอ้ใช่เดี๋ยวก็ไปแล้ว อืมดีเหมือนกันนะเดี๋ยว What กล่องนี้กล่อง อ่ะถือว่าเป็นของอะไรกันเนี่ยนี่เอาไปก่อน หืมมันกลัวแล้วนะเนี่ยมันกลัวแล้วนะ เฮ้ย เอ้าเหมือนเดิมเลยนะ เฮ้ยนั่นดูสิได้ตกเพื่อน ใช่ขอทองก้อนหนึ่งโอ้ไม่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 โอ้ ว้าวทองจริงๆด้วยอย่างนี้ฉันต้องขอบ้างขอบ้างขอบ้างโอ้โหมีเพียบเลยมีเพียบเลยโอ้ ได้จริงด้วยอ๋อเก็บไปเลย ฮะ ฉันต้องไปขอ ว้าวมันตามที่ฉันขอเลยได้เวลากิน เออ นี่นะเพื่อนเราสองพันยี่สิบแล้วนะนายควรจะวางแผนได้แล้วนะเข้าใจไหมฮะนี่เอาไปเอาไปวางเลยดูด้วย อืมอะไรอ่ะ สองพันยี่สิบแผน ดูดูเข้านั่นน่ะกลายเป็นที่ตากผ้าไปแล้วนะแม่นายก็แฟตมากด้วย นั่นน่ะถังขยะนะโคตรเยอะเลย หนังสือซื้อมาไม่ได้ใช้เลยนะขยะเต็มบ้านนี่ อะไรนะ เฮ้ย next day next next โอเคฉันทำถูกไปแล้ว โอ้ย อะไรอยู่ในถังอะ ตัวอะไรครับ โอ้น้องเหมียวนี่เอง หืมอะไรอ่ะ โอ้เหมียว โอ้ โอ้เหมียวอีกเหรอ หืม เดี๋ยวแล้วแล้ว โอ้ว่าไงเพื่อนเอาจะไปเลยนะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ หนาวชะมัดเนี่ยเลย อะไร อืม